ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้มีรถเก๋งค่ะ มาใส่แร็คหลังคานะคะ รถเก๋งบางรุ่นจะมีขาแร็คเฉพาะเลยนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ หรือว่าถ้าต้องการเร่งด่วนก็ เข้ามาสอบถามที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ได้เลยนะคะ
หายปืน
อันนี้ใส่รถ Civic ค่ะ
ดัน
Honda Civic
ดันตัวแรกนะเอาขาเวียงเก้า
นะคะ
เออ ดึงกัน
ตัว Honda Civic ก็จะใส่ที่ร่องนี่เลยนะคะ ร่องนี้เลย นะคะ ตัวนี้จะเป็นขาเฉพาะรุ่นค่ะ ตัวนี้ อันนี้สั่งมาให้ลูกค้านะคะ ยังใส่ไม่เสร็จ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วจะถ่ายรูปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหลือแค่รอขันน็อตประกอบ ยืดตัวนี้นะคะ แล้วก็
ลายคุณสอง
จะมีขาเล็กๆอีกขาหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะ ขาเพื่อหมุนนะคะ เป็นชุดขาหมุน
ใส่เลย อันนี้ใส่ก่อน
อืมเตะมาแล้ว
เอาแหวนใส่รองนะคะ ก็จะมาหมุนฝั่งนี้ จะมีขาอีกเส้นหนึ่งนะคะ อ่าจะเป็นตรงนี้ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ประกบ ประกบจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขึ้นไปล็อก ล็อกตัวนี้ไว้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ขาเลยนะคะ ก็จะเป็นล็อกไว้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักมาที่แหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ ทางนู้นน่าจะเริ่มประกอบ
สอนก็ เอาแหวนใส่
ก็จะต้องยึดทั้งหมดสี่ขานะคะ
เอาลงบาไปเลยแอม เอาลงบาไปแล้วก็ล็อกมันตึงๆหน่อย ไอ้ตำบลต้องมีห่วงเดียวเอาตัวนั้น